ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับเมนูวันนี้นะ สำหรับคนชอบทานไข่ เดี๋ยวผมจะทำ ต้มข่า ไข่ ไข่ครับไข่ไก่ ไม่ใช่ต้มข่าไก่นะต้มข่าไข่โอเคก่อนอื่นเลยเปิดแก๊สให้ร้อน ใส่น้ำลงไป แล้วก็ซอยกระเทียมใส่ลงไปเลยเจียวให้หอมก่อน พอกลิ่นหอมแล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปเลยครับ เห็ดเข็มทองลงไป หั่นเป็นท่อน นะครับผัดให้สุกก่อน เห็ดก็ถือว่าเป็นโปรตีนนะครับนะเป็นโปรตีนจากพืช มีประโยชน์กับร่างกาย เราใส่น้ำมันหอยสักหน่อย สุกแล้วก็เบาแก๊ส นะแล้วก็ตอกไข่ลงไป เอาตามที่ชอบครับผมก็เน้นปริมาณ เห็นเห็ดเข็มทองห่อหนึ่งเนาะก็ใส่ไข่สัก6 ฟองกำลังสวย แล้วก็ตีไข่นิดหนึ่ง ให้ไข่แดงแตกเนาะ เอาให้ทั่ว พอเริ่มสุกผมก็จะโรยพริกไทยลงไปนะครับ ผมชอบพริกไทยเนาะทาน โรยเยอะนิดนึงผมชอบ โอเค สุกแล้วตักขึ้นมา น้ำต้มข่าไก่ ใส่น้ำ ต้มให้เดือดก่อน ผมก็จะใส่มะขามเปียกลงไปนะครับต้มให้มันละลายก่อน พอเดือดแล้วผมก็จะใส่ ตะไคร้ แล้วก็ ข่าแก่นะแล้วก็หอมแดง ลงไปต้ม ก่อนเลย ต้มให้หอมก่อน เพราะไข่เราสุกอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวต้มให้มันหอมแป๊บนึง หอมแล้วนะครับ เดือดเรียบร้อยหอมละกลิ่นหอมฟุ้งเลยเนาะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปที่เราผัดเมื่อกี้ แล้วก็ผัดนิดนึงต้มข่า ไข่ โอเค แล้วทีนี้เราก็เติมกะทิลงไปนิดนึง โอเคแล้วก็ เติมน้ำปลาสักหน่อย แล้วผมก็จะใส่พริกแห้ง พริกขี้หนูแห้งนะครับลงไปสัก3 ดอก แล้วก็ต้ม เสร็จแล้วก็ใส่พริกขี้หนูจินดา ถ้าคนต้องการเปรี้ยวเพิ่มขึ้นอาจจะเติมมะนาวก็ได้นะครับแต่ผมโอเคละ ก็ผักชีฝรั่ง ใส่ลงไป แล้วก็ปิดแก๊ส
ได้เลยครับ
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับต้มข่าไข่ โอเค ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ